AFK ตามคาด เอ้า ออก เอ้า อักซิได้คิว2ดาวเลย เอา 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 อ้าว แตก แตก อ้าว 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 กราบสวัสดีครับ มาพบกับผม เกมเมอร์สายฟรี วันนี้จะมาเล่นเลี้ยวมะป่า สิโหดไหมสิรอดไหมเลี้ยวมาป่า มาเจอกับมังกะก้าป่าแห้งโหดบาทนี่ เอเชซินไม่ป่า แต่มังกะก้าป่า มาดูกันครับ เอ้าขอโทษครับ ขอโทษอะไรครับ คุณผิดอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ ผมแบกเองครับ อ้าว ขอโทษออก <laughs> ทีอันขอโทษนี่ออก ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายทุกคน แบกคนออกบาทนี่ แห้งกระเต็ก ชิบหาย เปิดบาท สวย เข้ามาแล้วออกทันที สวย สวย ออกหนึ่ง ออกหนึ่ง ทีมยังบ่ฮู้ อ้าว ยัง คิดว่าออก โอ้ย รอดไป คิดว่าขอโทษแล้วออก มา พอ เดี๋ยวจะกัดเอง โอ้ย มีแหง คิดว่าสิออก มา ตึงครับ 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 ติด ติด นั่นแหละ ยืนประจำ ยืนบนติดหนึบกำแพง โอ้ย โอ้ย สิบหาย 04 อย่ามัน ต้นเกม ต้นเกม เอา ย้อน ย้อน แรก ใครในแรก อ้าว เยน่า อีกแล้ว ออกอีกแล้ว เยน่า ອ້າວ ສົງໄສໄປແບບອອໂຕ້ແລ້ວ. ເຢນາເອີຍ ກາງອີກ ໃຜຈະເຄຍ ຊິຫຼິ້ນໄດ້ດີວະ. ຄັນວ່າຊະນະນີ້ວ່າແປກເລີຍງານນີ້. ທີມມັນໂຫດທັງທີມ. ນັ້ນ ເກັບໄປ ໄດ້ຄິວເສີຍ. AFK ตามคาด ตามคาด ถ้าชนะจะไม่รายงาน ถ้าไม่ชนะนี่รายงานเต็มๆ แวบ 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 อ้าว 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 เซ็ต เซ็ต สวยแน่ สวบ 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 ດັກນີ້ບໍ່ ດັກນີ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ມາຖືກຍາມຕະຫຼອດ. ດຽວກູແທງແສ້ແຕກ. ຕາຍ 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 ກູຕາຍ. ອ້າວ ອ້າວ ຢອນ ຢອນພຸກນີ້ຫວ່າ. ອອກໜຶ່ງ 02 ແຄ່ຊັດດາວ. ສວຍ. ສວຍ ຢ່າງນີ້ ປ່າບໍ່ແບກ ໃຫ້ທີມແບກກໍພໍ. ອ້າວ ເຢນາ ເຢນາ ສົງໄສຕາມຢອນ. ອ້າວ ໄຫວຢູ່ບໍ່? 4 ຕໍ່ 5 <laughs> ແຖມປ່າກະກາກອີກບາດນີ້. ໄດ້ເກມ ໄດ້ເກມ. ຢາກເອົາ ໄຫວ ບໍ່ໄຫວ. ອ້າວ ມີຄົນກາຍເລນມາ ກາຍມາ ກາຍມາ. ອ້າວ ໃຜໄດ້ ໃຜໄດ້ຄິວ. ບໍ່ໄຫວ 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 ถอยก่อน ถอยก่อน.
ວ້າຍ ເອົາ ເອົາ ກູຊິລັດຄືນບາດນີ້ ເຮັດ ເຮັດ ກູຊິຫຼິ້ນທ່ານີ້ ເຮັດ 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 ໄດ້ ເອົາ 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 ຄືກັບ ຄື ອ້າວ ເສຍຄິວ ສະກິວໜຶ່ງ ຂ້າມໄປໄດ້ ແຕ່ຂ້າມມາບໍ່ໄດ້ ໂອ້ຍ ບອກໃຫ້ໜຶບກຳແພງ ໃຫ້ໜຶບກຳແພງແລ້ວພິກ ຢ່າມັນ ໃຄແຕ່ໄດ້ດາກ ຄັນບໍ່ດາກນີ້ โอ้ย ตายฟรี ເອົາມັນ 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 เกมอย่ายอมแพ้ ยังมีโอกาสชนะอยู่ ตืด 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 ถอย ถอย รอด ป่ากูบ่เกิดสักที โอ้ย ทีมแบก ใจเย็นครับ ขอโทษครับ ດຽວຊິຕັ້ງໃຈຫຼິ້ນແຫຼະບາດນີ້ ທີມອອກໃຈມາຈາກແຜ່ວນິດໜຶ່ງ. ເອົາຈິງ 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 ບາດນີ້ เมื่อกี้นี้ทำเล่น เมื่อกี้นี้ทำเล่น สวย สวย ทีมแบก ทีมแบก เอาจริง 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 บาดนี้ ทีมแบก สวย โอ้ย ทาร่าแบก ບອກໃຫ້ໜຶບກຳແພງ. ยังไง ຊິລັດມັນດີວະ ແນວໃດ? ຊ່ອຍຂ້ອຍແດ່ ຊ່ອຍຂ້ອຍແດ່. ວ້າຍ มีสกิลหนีอยู่ ยังไว้จะคิวเลย เยน่า เข้าแล้วก็ออกออก เข้ามาทำไมเข้ามาแล้วออก หมดกำลังใจเล่นเลย อ้าวใจอย่ายอมแพ้ ขออย่ายอมแพ้ เล่นให้จบเล่นให้จบ เกมยังไม่จบอย่านับศพนับทหารเลยครับเพื่อน มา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  ฟาร์มต่อ ฟาร์มอย่ายอมแพ้ ขาดมันกากา นี่มันคือเกมอะไร ทำไมมันถึงใจร้ายกับผม ยอนกับทาร่า อ้าวขนาดเยน่าออก อ้าวหรือมันมาแล้ววะเยน่ามันมาแล้ววะ เยน่าออกได้2คิว น่าจะบ่ออกตามน่าจะตามทาร่า ยังออกแล้วขนาดตามทาร่า <laughs> มันยังบอกว่า ทุกคนอย่ายอมแพ้นะทุกคน ทุกคนอย่ายอมแพ้ หาย พอบอทเล่นบอทเล่น อันนี้เข้าแล้วบ่ อ้าวมันออก อ้าวฮักสิได้คิว ฮักสิได้คิวคือบ้านคือเมืองเขาเนี่ย นั่นก็คิดไว้อยู่ หากแพ้เกมนี้ก็ไม่เสียดาว แต่ก็เสียเวลาครับ กับ GM เอาชนะเด้อชนะเด้อให้มันได้2ดาว เกมเดียวล่ะ2ดาวเลยเอา อ้าวแตกแตกอ้าวเท่ากันแล้ว บุกบุก บุกบุก บุกใจเย็นใจเย็นเบิ่งเคลียร์คลิปนำ บุก บุกปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวเวนเอ้ย ทีมไปใส่หมด ทีมเวลาเคลียร์คลิปก็เคลียร์คลิปเวลาบวกก็บวก อ้าวซุปเปอร์ยอน545แต่มา275โอ้ตายฮอต7ตาเหลือตาหลายก็โต AFK อีก เช็ดดักมาแล้ว มันเอาดักแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม อ้าวอ้าวอ้าว ตอนพลิกตอนพลิก ขอวาร์ปกลับบ้านก่อน นั่น เก็บเก็บ เก็บ อ้าว4-2 4-2โอกาสชนะ เอาดักดักดักยังบ่เกิด ได้ตัวนี้ จบเลยบ่จบเลยบ่ อ้าวจบได้ได้จบได้ได้ ໂອ້ຍ ຄລິບໝົດ ຄລິບໝົດ ຕຶດໆໆ ມາຈັ່ງໃດ? ດູດເລືອດກ່ອນຈັກບາດ. ໂອ້ຍ ມີແຮງ. ອ້າວ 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 ເກມພິກ. ອ້າວ ໄດ້ ໄດ້ອີກ. ໃຄໄດ້ຄິວກ່ອນທ້າຍ. ໂອ້ຍ ໄດ້ມາກໍມັນຂ້າຖິ້ມຄືເກົ່າ. ທີມພັດຕາຍໝົດເລີຍ. ຢ່າງມັນກະແນ່ມີອາລິເຕີກັນປ້ອມໄດ້. ແຕ່ກະກີ້ນີ້ກະເກືອບໄດ້ແມ່ນບໍ່? ເກືອບຈົບເລີຍກີ້ນີ້. ເອົາ ອາລິເຕີກັນປ້ອມ. ໂອ້ຍ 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 ເກືອບແຕກ. ຍັງຕົວນີ້ອີກ. ໄຫວຢູ່ບໍ່ເນາະ? ລວມກາງ ເອົ້າ ລວມ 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 ລວມ. ລວມຈົນລືມຕາເລີຍທາງນີ້. ກັບອັນນີ້ <laughs> ກັບກຳແພງນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ? ເກັບສອງໄດ້. ອ້າວ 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 ຈົບກາງ ລວມກາງ ລວມກາງ ລວມກາງ. ເອົ້າ ເຫັນເຮົາຍັງບໍ່ເຄຍຄລິບຢູ່. ເຄຍຄລິບໄດ້ໄໝ? ລວມ ລວມ ກົດລວມ ກົດລວມ ຈົບໄດ້ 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 ມັນມີແຕ່ຕົວບາງໆ. ອ້າວ ແທງ ຊະນະ ຊະນະ ຊະນະຈົນໄດ້.